มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ <laughs> โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ ก็คือปลาทับทิมทอดราดซอสพริกนะคะ ดูสิคะสีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ รสชาติก็จะออกเผ็ดหวานมันเค็มนะคะ อร่อยๆนะคะ กินได้กินดีอร่อยจริงๆนะคะ นี่นะคะ สีสันสุดยอดเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ไปเข้าครัวกันค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาทับทิมแล้วก็มะนาวเกลือนะคะ วัตถุดิบในการที่จะล้างปลาให้หมดคาวนะคะ ก็จะใช้เกลือกับมะนาวนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาล้างปลากันก่อนนะคะ ปลาเนี่ยเราก็ถอดเกล็ดเอาไส้ออกนะคะ ทำความสะอาดประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาล้างนะคะ ล้างเพื่อให้กลิ่นคาวปลาเนี่ยมันหมดไปจากตัวปลานะคะ เราก็จะทาปลาให้ทั่วนะคะ ทาเกลือนะคะ <laughs> พูดผิดพูดถูก ทาเกลือให้ทั่วแล้วก็บีบมะนาวนะคะ มะนาวก็ใช้ประมาณลูกหนึ่งนะคะ หรือก็ใครจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ดับกลิ่นคาวปลานะคะ แล้วก็เมือกปลาที่มันติดอยู่ตามตัวนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการล้างน้ำนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดตัวปลานะคะ นี่นะคะ ล้างสักสองสามน้ำนะคะ ให้น้ำมันใสเลยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาพักตัวปลาให้มันแห้งนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะปลาตัวก็อวบๆใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะ หลังจากเราอาบน้ำเช็ดตัวจนแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาเฉือนปลานะคะ บั้งปลานะคะ เป็นสาม สามช่องประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ข้างละสามนะคะ เพื่อนๆ <laughs> โอ้ยน่ากินมากๆเลยค่ะ ปลาก็เนื้อหนาๆอวบๆเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเกลือโรยนะคะ นี่นะคะ โรยเกลือโดยประมาณนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพื่อเวลาสะดวกในการทอดนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มันจะไม่ติดกระทะก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ใส่ในท้องด้วยนะคะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พักใส่จานไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเด็ดใบโหระพานะคะ โหระพาก็ กิ่งงามๆเลยค่ะ นี่นะคะ สดๆใหม่ๆจากต้นนะคะ เพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ เราก็มาเด็ดใบโหระพากันก่อนนะคะ เด็ดใส่จานไว้นะคะ ประมาณหนึ่งจานนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ก็จะมีปลานะคะ ทำความสะอาดแล้วหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ หนึ่งจานนะคะ วัตถุดิบไม่ยุ่งยากนะคะ พริกแกงน้ำตาลนะคะ เราจะใช้น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วฝาเขียว ซีอิ๊วฝาขาวนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันพืชนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบของเราก็ครบแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือตั้งกระทะกันเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากเราตั้งกระทะจนร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชก็ใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะเราจะใช้ทอดปลานะคะ นี่นะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาปลาที่เราแล่ไว้แล้วเนี่ยนะคะ บั้งไว้สามชิ้น <laughs> สามบั้งนะคะ ข้างละสาม น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราใส่ปลาลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ไม่ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ รอให้ปลา เหลืองเซตตัวนะคะ มันก็จะไม่ติดกระทะนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ในระหว่างนี้เราก็ ทอดปลากันก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่รู้จะหาเมนูไหนดีนะคะ ก็ว่างๆก็แวะเวียนมาชมคลิป เมนูอร่อยๆที่บ้านเก๋ๆ Channel ได้นะคะ ก็จะมีคลิปลงนะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น.นะคะ มาแวะชมกันได้นะคะ อร่อยๆค่ะ นี่นะคะ หลังจากปลาเซ็ตตัวได้ที่แล้วนะคะ มันก็จะขยับขยับได้นะคะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเรามากลับปลากันนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ น่าจะใช้ได้แล้ว ถ้าบางคนใส่กระทะใหญ่ก็ใส่น้ำมันเยอะกันนี้ก็ได้นะคะ นี่เราทอดแค่ตัวเดียวประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ อุ้ย เหลืองน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ทอดปลากันก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ทอดปลาได้ที่แล้วนะคะ เหลืองน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตักพักใส่จานไว้นะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ สีเหลืองน่ากินจริงๆ ปลาตัวมันใหญ่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ตักพักใส่ถาดไว้ก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างเราก็เตรียมไว้พร้อมแล้วนะคะ มาค่ะ เราก็จะมาตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ เพื่อจะผัดพริกนะคะ ผัดซอสพริกของเรานะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่พริก พริกแกงธรรมดาเนี่ยนะคะ ประมาณสองช้อนนะคะ นี่นะคะ ผัดพริกให้สุกให้หอมได้ที่ก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วเราก็จะมาเติม เอ่อ ส่วนผสมนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ <laughs> มาค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดซอสพริกของเราหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณสองช้อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำล้างถ้วยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำนะคะ ไม่ให้มันแห้งเกินไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ เอ่อ ผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายอย่างละหน่อยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โคเรโคเร โหย หอมมากๆเลยค่ะใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ผัดซอสของเราให้หอมน่ากินอีกทีก่อนนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้เลยค่ะ ดูสิคะ กลิ่นหอมยวนยั่วจิตใจเลย <laughs> หอมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันสักนิดนะคะ ว่ามันจะโอเคตามที่เราต้องการไหมนะคะ อืม เผ็ดหวานมันเค็มนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ขอบอกขอบอกนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ดูสิคะ <laughs> สีน่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ใบโหระพานะคะ เอ่อ เราจะใส่ใบโหระพาลงไปในกระทะเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลานะคะ ลงไปจี่กับน้ำซอสนะคะ ซอสพริกของเรานะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ หรือว่าใครจะเอามาราดในตัวปลาเลยก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยชอบประมาณว่าเอาปลาลงไปจี่นะคะ เพื่อให้มันโดนโดยทั่วกันนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ปิดไฟได้เลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เรามาตักใส่จานใส่จาน เอ้ย ใส่ถาดเลยแล้วกันนะคะ <laughs> จานมันจะเล็กไปนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ อืม ตัวใหญ่มากๆ กลับยกจะไม่ไหว <laughs> นี่นะคะ เราก็ราดน้ำซอสนะคะ น้ำซอสพริกที่เราทำไว้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มากินข้าวกันได้นะคะ หอมหอมนะคะ ซอสพริกของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูปลาทับทิมทอดราดซอสพริกนะคะ อร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆและก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจกันเสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ See you again tomorrow แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ